สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลเช่นเคยนะคะ กับช่อง Patonggo Family รู้ระบบ ISO ง่ายๆ สไตล์สาวโรงงาน by เปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงของการตีความข้อกำหนดค่ะ ข้อกำหนดของวันนี้นะคะ ก็คือข้อกำหนดที่ 8.4 ค่ะ การควบคุมสินค้าและก็งานบริการนะคะ จากแหล่งภายนอกค่ะ ก็คือจากซัพพลายเออร์หรือว่า outsource ที่เราใช้บริการนั่นเองนะคะ ฝ่ายที่เป็นเจ้าภาพค่ะ ก็คือฝ่ายจัดซื้อหรือว่าจัดจ้างนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า purchase นะคะ ข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาต้องการที่จะให้องค์กรนะคะ มั่นใจว่าสินค้าและก็งานบริการนะคะ ที่เราได้มาจากซัพพลายเออร์หรือว่า outsource เหล่านี้ค่ะ จะต้องสอดคล้องตามข้อกำหนดของสินค้า แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วจะต้องไม่ส่งผลกระทบทางด้านลบนะคะ กับสินค้าแล้วก็งานบริการสุดท้ายค่ะ ที่เราจะต้องมีการส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ โดยข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ข้อย่อยนะคะ